เอาครับผม สำหรับเมนูนี่เมนูเด็ดมื้อนี้ เมนูเด็ดมื้อนี้ แกงปลากดพี่น้องแกงปลากดใส่ไอ้ ผักไอ้นี่นะผักไอ้ ผักติ้วพี่น้องแบบบ้านๆ แกงแบบ บ้านๆเลยโอ้บ่ได้กินนานละ เอาโอเคพี่น้องไปกันเลยครับ
ปลาร้าปลาร้า ตามด้วย
ผงนัวผงนัว
เป็นไหนผงนัวเนาะ อืม เนาะ นะ
เล็กหน่อย
น้ำปลาบอก
เออปลา
อ๋อ
นี่ตื่มมัน
โอเคโอเค
น้ำเดือดแล้วเอาปลาได้มาเนี่ย
อือหือพี่น้อง เอา นี่แหละครับ
อืม
เอาโอเคพี่น้อง เชฟใช่ สิบ่คนหลายครับมื้อนี้ เพิ่นเชฟสิบ่คนมื้อเชฟว่า เฮ้ยโอ้ อืม ตั้งเดือดครับ โอ้ยพี่น้องโอ้โห เซฟวิเซฟไส้เด้อบ่แม่นเซฟวิไส้แม่นนี่
ห่วย สงสัยไปทะเลาะกับแม่บ้านมาเลย
สงสัยทะเลาะกับไอ้ห้องน้ำมาบ่
<laughs>
เฮ้ยพี่น้องเอา เอาเอาพี่น้องเบิ่งเอาโอ้ยไฟก็ได้ อื้อหือพี่น้อง ครับ เซฟไส้เด้อ เมนู
แกงปลาปลากด
แกงปลากดแกงโอ้ยไฟใหม่เฮ้ยหมอ
ภาษาไทยเขาเรียก ภาษาไทยอิหยังก่อนเลย
ไฟสิใหม่
อุ้ยดอกปรากฏ
ชัดให้บ่
ปลาข้าง
ปักปักข้างปักข้าง
ปลาข้างเออปลาข้าง
ข้างปลาข้างหน่อย
อืม
โอ้บ่แม่นมีไข่นำบ่เนี่ย
เออ
ข้างน้อย
สึกรู้สึกว่าเห็น
มีมีมีไข่มีไข่
มีไข่นะโอ้โธ่
นี่ครับไข่มันอยู่มุมนี่ครับครับโอ้ย
ของแซ่บแล้วโอ้ยฟดบกๆพี่น้อง
เทียมกัน
โอ้
เอาโอเคพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย แกงปลากดด้วยพี่น้อง
เลือดจังหน่อย
แกงปลากดแกงปลากด
นางเข้มเด้
อืมคำร้อนสุด
โอเค เรียบร้อย โอ้มีไข่นำด้วยบัด <laughs> พี่น้องเอ้ย แกงปลากด เมนูหายากที่สุด แกงปลากดแกงปลากด ใส่ผักติ๋วนะหมอ
แม่นแล้วครับพี่น้องโอ้ยสมปุยรวย
โอ้เอาโอเคพี่น้องสำหรับเมนูนี่ก็ เมนูง่ายๆเนาะพี่น้องแกง ปลากดสูตรบ้านๆใส่ผักติ๋ว บ่มีหยังมากมายมื้อนี้กับบ่าวนครพนม
ครับผม
ง่ายๆเลยมื้อนี้เมนูรีบรีบด่วนรีบด่วน
ครับผมโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่ครับแกงปลากดเนาะโอ้ยหากินยากด้วยหมอเนาะ
แม่นๆ
โอ้ยนี่ครับพี่น้องมันอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนาะ
อืม
เพราะมันเลี้ยงบ่ได้นะบ่ค่อยมีคนเลี้ยงนะปลาบูเนี่ย
ให้ผมเป็นปลาบูเว้ยปลากด
โอ้โอ้
โอ้จะล่ำผิด
<laughs> ลำผิดอีกแล้วโอ้โอ้ ขอโทษขอโทษครับพี่น้อง
ล่ำผิดล่ำผิด
น้ำผิดน้ำผิดพอเห็นมันเวลาต้มมามันก็คือขาวๆคือกันนะพี่น้อง
อืม
<laughs> หรือว่าเฮาตาลายบ่หมอ
<laughs> เมนูหายาก
<laughs> นี่ครับพี่น้องปลากดเด้อปลากดครับพี่น้อง นี่ครับปลากด
ปลาอันภาษาไทย
ภาษาไทยก็
ปลาคัง
ปลาคลั่งบ่ กดคลั่งเนาะ
แม่น อาจสิประมาณนี้
นี่ครับพี่น้องบู๊ยพี่น้องเบิ่งเอาบู๊ย
เอาโอเคพี่น้อง
มีไข่น้ำเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นี่ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับผม ครับมากินครับบ่าว Jaranin คือเก่าล่ะพี่น้อง